ที่เราบอกว่าไปไปทำบุญกัน เราไปให้หรือไปเอา ผมถามง่ายๆเลย เวลาท่านใส่บาตรเนี่ย อะไรที่ท่านคิดอยู่ในใจครับ เอาที่ท่านคิดอยู่ทุกวันหรือว่าที่เวลาที่ไปใส่บาตร สมมุติว่าผมยกตัวอย่างสักคนนึง ขอขอให้ได้มีกินมีใช้ในภพนี้ภพหน้าได้ก็แล้วแต่นะ เวลาเราไปทำบุญใส่บาตรแล้วก็เออเผื่อเราจะได้มีกินมีใช้ใน อนาคตหรือว่าในชาติหน้าเอาคนชอบมองไปชาติหน้า ก็เอาชาติหน้าก็ได้ ผมถามง่ายๆว่ามีใครไหมที่ใส่บาตรแล้วเนี่ย ขณะที่กำลังใส่บาตรคิดว่าอาหารถุงนั้นน่ะพระจะได้ฉันในวันนั้นนะ มีไหม อาหารที่เราใส่ในบาตรพระจะได้เอาไปฉันวันนั้นน่ะ ไม่มี อ้าวแล้วไม่ใช่จุดมุ่งหมายของการใส่แล้วใส่ เอาไปให้ท่านเพื่อท่านจะได้ฉันไง เออแต่เราไม่เคยคิดแฮะ เราคิดมีแต่จะเอาอ่ะ บางคนไปวัดไปล้างห้องน้ำเนี่ย ผมก็ถามว่าโอ้ขยันนะล้างห้องน้ำ ก็บอกผมว่าโอ้อาจารย์ล้างห้องน้ำเนี่ยได้บุญมาก ผมบอกอ๋อเหรอได้ยังไงอะบุญเนี่ย เอ้าล้างห้องน้ำเนี่ย รู้ไหมอาจารย์ถ้าอย่างมันเป็นสุขาสุขาเนี่ยมีคนก็มาถ่ายทุกข์ถ้าล้างห้องน้ำเนี่ยมันจะได้บุญเยอะ อ๋อ คุณไม่เคยคิดเลยเหรอว่าคนที่มาใช้คนต่อไปเขาจะได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาด ล้างห้องน้ำยังจะเอาอีกเหรอ ไม่เคยคิดถึงคนอื่นเลยเหรอเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ย บุญแปลว่าอะไรอ่ะ ผมถามเขาว่าบุญแปลว่าอะไร เออ ตอนนี้ชาวพุทธเป็นอะไรอ่ะ ไปทำบุญ ไปเอาบุญ เอาอะไรอ่ะบุญ เรามาทำความเข้าใจเรื่องง่ายๆที่กำลังสับสนกันดีกว่านะครับ บุญ แปลว่าชำระ หมายการหมายถึงการทำให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองอันได้แก่โลภะโทสะโมหะ วันนี้ทั้งวันจะชัดเจนขึ้นนะครับฟังคำนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้ทั้งวันจะชัดเจนขึ้น บุญ เกิดได้สามอย่างนะครับสามทางคือหนึ่งคือทานศีลแล้วก็ภาวนาเราเคยได้ยินกันมาบ่อยๆเรามาทำความเข้าใจคำง่ายๆที่เราคิดว่าเรารู้ดีกว่า ทาน คือการบริจาค จะทรัพย์หรือจะสิ่งของก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เข้าใจง่ายชาวพุทธชอบทำ คนดีทำหนักทำได้ ทำทาน คนเลวทำได้ คนชั่วทำได้ คนโกงบ้านกินเมืองก็ทำเป็น เพราะฉะนั้นการให้ทานเนี่ยจะเป็นฐานที่กว้างมากผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับผมแค่ชี้ว่าใครๆก็ทำได้ไม่ยากนักนะครับไม่ยากนัก การให้น่ะดีแน่แต่เดี๋ยวเราจะไปดูการให้ที่แท้จริงเพราะที่ผ่านมาที่เราบอกว่าเราให้เนี่ยเราทำท่าจะไม่ได้ให้เราคิดแต่จะเอา เราให้ด้วยการแอบแฝงที่จะเอาทั้งหมดเลย สังเกตได้ที่ผมตั้งคำถามไปเนี่ยมีแต่ท่านจะเอานะ ยังไม่เห็นการให้แท้ๆเลย ศีล ศีลดูแลกายกับวาจา ไปนับศีลข้อห้าข้อแปดได้จะศีลห้าศีลแปดดูแลกายกับวาจาทั้งหมดเลย นะครับ คนดีทำได้ไม่ยากเย็นศีล คนเลวทำไม่ได้ คนชั่วไม่คิดจะทำ โกงบ้านกินเมืองไม่เอาแน่ เพราะว่าถ้าถือศีลมันไม่โกง ดังนั้นจะเห็นว่าระดับของทานเริ่มเล็กลงมาที่ศีล เริ่มขึ้นสู่ยอดพีระมิด คนดี ถือศีลได้หมูหมู จากนั้น ภาวนา การภาวนาคือสิ่งที่พวกท่านกำลังทำอยู่ คน เจ็ดพัน ล้านคนหลุดเข้าไปในสถานที่นี้น้อยจริงๆ คนดีส่วนเดียวที่ทำได้ คนที่มีศีลเป็นคนดีที่บอกว่าเป็นคนดี เหลือแค่คนดีส่วนเดียวที่ทำได้ยอดพีระมิดจริงๆ ท่านคือยอดของพีระมิด นะครับ ที่แตกต่างจาก เจ็ดพัน ล้านคน แล้วเดี๋ยววันนี้ท่านจะเห็นทั้งวันว่า สิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ จะช่วยให้ท่านปิดอบายภูมิ คนที่ต้องถึงแม้ว่าท่านจะต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป แต่ข้างล่าง เริ่มค่อยๆปิดจากการกระทำทั้งหมดของท่าน ท่านจะเห็นด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องฟังผมฟังเฉยๆแต่เดี๋ยว วันนี้ทั้งวันท่านจะเห็นเอง มีการให้ที่ไม่นับเป็นบุญนะครับสุรามหรสพ สิ่งที่ทำให้คนหลงติด ศีล ดูแลกายกับวาจา ศีลยังไม่ได้เข้าไปจัดการกับใจเพราะฉะนั้นใจยังไม่พ้นทุกข์นะครับ ส่วนภาวนาคือการอบรมจิตทั้งสมถะและวิปัสสนา ตรงนี้แหละที่จะเริ่มชำระจิตใจให้ขาวรอบละนะครับ พ้นทุกข์ที่ตรงนี้นะครับ เอาละทีนี้มาถึงข้อที่สี่ความเป็นผู้นอบน้อมต่อผู้ที่ควรนอบน้อม หมายความว่ายังไง นอบน้อมแล้วเป็นบุญตรงไหน ท่านลองสังเกตดูก่อนที่จะมาถึงนอบน้อมท่านลองเปลี่ยนไปอีกด้านหนึ่งก่อน เพราะท่านมีตัวตนกลางเหลือเกินไม่รู้จักเลยว่ากูเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปที่ไหนกูเก่งกูแน่นะ ขณะนั้น โมหะจะเต็มหมดตัวตนจะเต็มหมดน่ารังเกียจเป็นที่สุดแต่ดูไม่ออกว่าตัวเองเป็นอะไร ตอนนั้นเต็มไปด้วยโมหะ ความหลง แต่ในทางกลับกัน หากมีใครสักคนนอบน้อมต่อผู้ที่ควรนอบน้อมอย่างเช่นท่านเจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครนอบน้อมหรือผู้ที่ควรเคารพบูชาจะเป็นสมณะก็ดี นะครับท่านนอบน้อมขณะนั้นสังเกตดูว่าใจของท่านเนี่ย จะอ่อนโยนมากๆการที่ท่านก้มลงกราบนอบน้อมผู้ที่ควรนอบน้อมนะ เห็นไหมครับเขาเขาเน้นคำว่าต่อผู้ที่ควรนอบน้อมไม่ใช่นอบน้อมต่อคนรวย ไม่ใช่นอบน้อมต่อ นักการเมืองอะไรนั้นไม่ใช่ไอ้อย่างนั้นอาจจะข้างในมีอกุศลอยู่แต่ถ้าท่านนอบน้อมต่อผู้ที่ควรนอบน้อมต่อความเป็นคนดีของเขาที่น่าเคารพบูชาเนี่ย ถ้าขณะที่ท่านกำลังนอบน้อมเนี่ยใจมันจะเป็นบุญ ขณะนั้นบุญได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ สังเกตดูที่กุศล ทั้งสิบข้อในเรื่องของบุญให้สังเกตที่กุศลอย่าดูที่การกระทำโดยส่วนเดียว ตอนนี้ต้องชี้การกระทำแต่มันจะย้อนกลับไปที่ใจที่เป็นกุศลทั้งหมดเลย ความขวนขวายในกิจหรืองานที่ควรกระทำ แปลว่าอะไรนะครับ ขวนขวายในกิจ ที่ควรกระทำเอาละผมยกตัวอย่างช่วงที่น้ำท่วม ช่วงที่น้ำท่วมมีหลายคนที่ออกไปทำจิตอาสาออกไปช่วยปั้น อี เอ็ม บอลพายเรือเอาอาหารไปให้เขาทำอาหารกล่องส่งไป ร่วมกันช่วยกับคนที่เขาประสบภัยเนี่ยขวนขวายหรืองานในกิจที่ควรกระทำถึงแม้มันจะเหน็ดมันจะเหนื่อยแต่จิตใจเป็นกุศลเป็นบุญ อย่างนี้เป็นบุญผมไม่ได้พูดถึงของนะพูดถึงการงานนะครับ ท่านออกแรงไปช่วยเขาช่วยกันยกของยกน้ำขึ้นรถขึ้นเรืออย่างเงี้ย อย่างเงี้ยกำลังขวนขวายในกิจที่ควรกระทำเป็นบุญ แต่ปัญหามันอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับ ปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่า วันเนี้ย ในการทำจิตอาสาทั้งหมดที่มีการพูดกันเนี่ย ทุกคนบอกว่าทำจิตอาสาแล้วจะมีความสุข แล้วมันผิดตรงไหนล่ะ มันผิดเต็มเต็มเลยล่ะ ขณะที่ท่านออกไป ออกไปอ่ะสมมติว่าออกไป แจกอาหารคนที่เขาเดือดร้อน ไปถึงปั๊บท่านกำลังจะไปแจกคนที่เขาเดือดร้อนเขาได้กล่องอาหารท่านแจกไปสามกล่อง เขาบอกว่านี่ อยู่กันหกคนสามกล่องมันจะกินพอได้ยังไง ทีหลังเอามาเยอะๆหน่อย คนที่ไปทำจิตอาสาตอนนั้นจะรู้สึกไงครับโอ้ยอะไรวะ อุตส่าห์เอาเอามาให้ก็ยังต้องโกรธด้วยทีหลังพรุ่งนี้ไม่เอาละ อย่างเงี้ย ท่านไม่ได้เห็นประโยชน์ในการที่จะเข้าไปทำ ถ้าท่านจะเอาความสุข อย่างเดียวเนี่ย ท่านจะไปเอาความสุขอะไรกับคนที่เขากำลังเดือดร้อน แล้วคนที่ลากเรือท่านอยู่ข้างล่างล่ะทหารทั้งหลายเนี่ยเขาคงมีความสุขมากเลยนะอยู่กับน้ำเน่าเนี่ย แต่พวกท่านก็ถ่ายรูปปุ๊กกิ๊กปุ๊กกิ๊กปุ๊กกิ๊กแล้วก็โพสต์ขึ้นไปนะ เนี่ย เพราะฉะนั้นระวังนะมันจะไม่ใช่เอานะครับมันจะไม่ใช่ ส่วนการอนุโมทนาหรือการอ่าการอุทิศส่วนกุศลการกรวดน้ำเนี่ยซึ่งเราก็ทำกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะครับตกตอนกลางคืนเราก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไป อันนั้นเป็นบุญเป็นบุญ ข้อนี้กลายเป็นเรื่อง กลายเป็นเรื่อง การอนุโมทนาเนี่ย นี่ก็เป็นเรื่องง่ายๆเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาของวันนี้เลย ท่านเคยไปไหมครับหรือว่าเคยได้ยินสำนักไหนหรือว่าใครก็ตามที่พูดต่อๆกันมาว่า อนุโมทนากับใครแล้วจะได้บุญ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมพูดตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าบุญเกิดจากการชำระหรือเกินการให้ มีคนกำลังเดินไปถวายเงินสร้างถวายเงินสร้าง อะไรก็แล้วแต่สักแสนหนึ่ง มีคนเข้าไปรีบอนุโมทนาบุญแล้วกลับมาคุยว่าเขาได้ สิบเปอร์เซ็นต์ คือหมื่นหนึ่ง ผมถามว่า นี่มันเปรตหรือมันนี่มนุษย์ ประเภทที่ต้องไปขอส่วนบุญจากคนอื่นเนี่ย ขณะนั้นจิตเป็นโลภะนะครับซึ่งเป็นเชื้อของเปรตวิสัยนะ ไม่ใช่บุญนะ ดังนั้นคำสอนที่พูดต่อๆกันมาแบบนี้เนี่ย มันทำให้คนไปอยากได้ของคนอื่นนะ เพราะความจริงแท้ของการอนุโมทนาหรือยินดีพลอยยินดีกับคนอื่นเนี่ย เอาผมยกตัวอย่างให้เหตุการณ์ครั้งหนึ่งท่านจะได้เทียบเคียงได้ บนสายการบิน low cost ที่จะบินไปต่างจังหวัด ปกติ flight นั้นจะต้องออก สิบโมงไปถึงปลายทางประมาณ สิบเอ็ดโมง ก็มีพระท่านขึ้นเครื่องด้วย แต่ flight นั้น delay ไปชั่วโมงหนึ่ง ขณะที่มันลอยอยู่บนฟ้าน่ะ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว เพราะฉะนั้นการถึงปลายทางต้องเลยเที่ยงแน่ๆ เพราะฉะนั้นมื้อนั้นพระสงสัยจะไม่ได้ฉัน ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินไปหาลูกเรือ แล้วก็บอกว่า มีอาหารไหม เพราะว่าความที่เครื่องดีเลย์เนี่ยมันจะทำให้พระไม่ได้ฉันอาหาร ลูกเรือก็บอกว่าไฟล์นี้ไม่มีอาหาร ไม่มีอาหารขาย เป็นไฟล์ระยะสั้น แต่เขามองหน้ากันสักพักเขาก็บอกว่ามี มีอาหารของพวกเรา ผมก็ ผู้ชายคนนั้นก็เฉยๆ หลังจากนั้นลูกเรือก็จัดเตรียมอาหารมาของตัวเองมาถวายพระ พระก็ได้ฉัน ผู้ชายคนนั้นก็เดินไปแล้วก็บอกว่าอืมอนุโมทนาด้วยนะ พวกคุณทำดีจริงๆอย่างเนี้ยชื่นชมยินดีกับเขา ไม่ได้ไปเอา ทำให้เขามีกำลังใจที่จะทำความดีต่อไป มีคนเห็นแล้วก็พลอยยินดีไปกับเขาด้วยโอ้ ขณะที่คนนั้นกำลังพลอยยินดีเนี่ยใจของเขาจะเป็นบุญ เขาจะมีความสุขที่ได้เห็นคนอื่นทำได้ช่วยให้คนอื่นมีกำลังใจ ไม่ใช่ไปเอาจากคนอื่น มันพลิกกันนิดเดียวนะครับเรื่องของจิตเนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่สอนแล้วไม่เห็นเรื่องของตรงนี้เนี่ยมันจึงสอนกันผิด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 แล้วก็สอนให้เด็กรุ่นใหม่ทำผิดผิดไล่อนุโมทนากันอุตลุดหมด กลายเป็นการอนุโมทนาเนี่ยเป็นไปด้วยรูปแบบเฉยๆแต่ไม่มีพื้นฐานของความที่ใจเป็นกุศล เลย นะเราจะเห็นว่าบุญมาจนถึงข้อเจ็ดแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของใจที่เป็นกุศลทั้งหมดเลยนะครับ อย่างข้อแปดข้อเก้าก็คงไม่มีปัญหานะครับการได้ฟังธรรม เมื่อท่านไม่ได้ได้มาได้มาฟังธรรมไม่ว่าจากที่ไหนแหล่งไหนเนี่ย ท่านจะสังเกตดูว่าโอ้จิตใจมันจะคลายลงจากความทุกข์นะ มันจะเริ่มเห็นเส้นทางที่เราจะเดินทางต่อไป ที่จะพ้นทุกข์ได้ นะครับหรือการที่ท่านแสดงธรรมให้กับผู้อื่นคำว่าแสดงธรรมไม่ได้เป็นรูปแบบที่ท่านจะต้องขึ้นมานั่งบนเวทีอย่างเดียว เพื่อนกำลังมีความทุกข์เราเคยได้ยินธรรมะข้อนี้มาแล้วก็ทำให้ใจสบายขึ้นท่านก็เอานำไปบอกเพื่อนเธอวางลงบ้างนะปล่อยวางนะเออ บางทีก็กลับมารู้ลมบ้างนะอ่ะนำคำสอนของพระเจ้าตรัสไปสอนต่อเนี่ยคือการแสดงธรรมให้กับเพื่อนๆให้กับคนที่เรารักที่เขากำลังมีความทุกข์ช่วยเขาพ้นทุกข์ได้นะครับ ใจเราก็สบายขึ้นเออเห็นเขามีความสุขขึ้นเราก็สบายใจขึ้นอย่างนี้เป็นบุญ หรือแม้แต่อย่างหนังสือธรรมะก็ดี ซีดีธรรมะก็ดี ที่เราแจกแจกกันไปท่านทราบไหมครับว่าที่ท่านให้ให้ใครต่อใครไปนะท่านอาจจะไม่รู้นะว่ามันมีคุณค่าขนาดไหน ผมไปบรรยายในคอร์สปฏิบัติมาเยอะมากนะครับ ในวันสุดท้ายก็จะมีการออกมาแสดงความรู้สึกกัน ผู้คนที่พ้นทุกข์หรือเข้ามาอยู่ในคอร์สปฏิบัติส่วนใหญ่เลยเนี่ยได้หนังสือธรรมะจากเพื่อน ได้ซีดีธรรมะจากเพื่อน ในวันที่เขามีความทุกข์เนี่ย วันแรกๆเขาไม่อยากอ่านเพราะความทุกข์มันเยอะมาก แต่ด้วยความที่ไม่รู้จะทำยังไงมันหาทางออกไม่ได้มันจะค่อยๆกรีดหนังสือหรือว่าเปิดขึ้นมาสักหน้าหนึ่ง แล้วคนอ่านหนังสือธรรมะสังเกตดูไม่ค่อยอ่านตั้งหน้าแรก คือลองดูสักตรงไหนสักที่นะ ถ้ามันโดนแล้วค่อยเริ่ม ถ้าไม่โดนก็วางแต่ส่วนใหญ่โดนทั้งนั้นนะคนที่จะมีความทุกข์เปิดมาอ่านไปได้สักไม่กี่บรรทัดอะ แล้วมันจะอ่านต่อไม่หยุด พออ่านต่อไปเรื่อยๆเริ่มเปิดกลับมาหน้าหนึ่งใหม่เพราะอยากจะรู้ว่าเริ่มต้นยังไง ทั้งนั้นแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มเข้ามาสู่ทาง ดังนั้นการให้ธรรมะเป็นทานเนี่ย ช่วยเพื่อนได้นะครับ มีโอกาสก็ให้แล้วก็เป็นการเผยแพร่พระศาสนาออกไป ส่วนสัมมาทิฏฐิ ในหลักสูตรนี้ กำลังปรับ สัมมาทิฏฐิของท่านอยู่ เดี๋ยวถึงวันสุดท้ายท่านก็จะทราบเอง เอาละนะครับก็พอจะเข้าใจเรื่องของบุญ สาระสำคัญเนี่ยถ้าเราไม่ต้องจำเลยสักข้อเนี่ย คือมีสติแล้วก็มีใจที่เป็นกุศล การทำอะไรทุกๆอย่างจะเป็นบุญทั้งหมดเลย ผมฝากเอาไว้อีกข้อหนึ่งเป็นข้อคิดนะครับ ซื้อของให้ตัวเอง ไม่เป็นบุญ ซื้อของให้คนอื่นเป็นบุญ การทำอะไรเพื่อสร้างตัวตนเพื่อเพิ่มตัวตนเพื่อเพิ่มโลภะโทสะโมหะไม่เป็นบุญแน่เพราะคำว่าบุญคือชำระ แต่การที่ท่านซื้อของให้ใคร มันเป็นการลดความตระหนี่ถี่เหนียวลง ไล่ตั้งแต่การทำบุญทำทานกับคนที่ยากไร้จนกระทั่งให้ใครก็ได้นะครับสมณะถารูป สร้างศูนย์ปฏิบัติหรือว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์โรงพยาบาลโรงเรียน ช่วยอุปกรณ์การแพทย์อะไรก็แล้วแต่ การให้ออกเป็นบุญทั้งหมดคือการชำระแต่การซื้อไอ้นั่นให้ตัวเองซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้า เป็นการสั่งสมความเห็นผิดมากขึ้นเรื่อยๆอ้าวก็ต้องใช้ไม่ใช่เหรอใช้ไปเถอะถ้ามันยังต้องใช้ แต่เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายท่านจะเริ่มเข้าใจในรายละเอียดมากขึ้นว่าการ ที่เติมเข้ามาเติมเข้ามาเนี่ยมันมีหลายส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าซื้อต้องใช้ไม่มีปัญหา แต่ท่านซื้อเพราะอยากท่านกำลังเพิ่มพูนอะไรบางอย่างเข้าไปเรื่อยๆเราก็จะไปทำความเข้าใจกันเอาละเช้านี้ผมจะให้ท่านออกไปเดินจงกรมหน่อยนะ